ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่channel ของบี่บี๊นะคะ คลิปนี้บี่บี๊จะมาแชร์พวก product ที่เป็นแบบ beauty item หรือว่าของใช้ผู้หญิงผู้หญิง อัปเดต skincare ด้วยที่ใช้มาตั้งแต่ต้นปีนะ แล้วก็มีการเติมมาเรื่อยๆ ระหว่างทาง ก็คือจากที่เห็นด้านหลังนี้เลยเออเดี๋ยวเราจะมาเมาส์กันนะว่าใช้อะไรเราเป็นยังไงบ้างนะคะ ใครที่ชอบคอนเทนต์แนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ก่อนเลยนะ แล้วก็ถ้าเกิดอยากตามกันถี่ๆไปตามกันที่ ไอ จี เดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้ด้วย คลิปนี้จะเริ่มจากพวก haircare ก่อนนะ แล้วก็พวก skincare เนี่ยบี่บี๊จะไว้ท้ายคลิปนะ เพราะว่ามันค่อนข้างเยอะ skincare เนี่ยเป็นของแบรนด์เกาหลีซะส่วนใหญ่ก็คือราคาแบบหลักร้อยถึงพันต้น เพราะฉะนั้นเหมาะกับเศรษฐกิจช่วงนี้จับต้องได้ เราได้ของส่วนมากมาในช่วงที่เป็นแบบเหมือนกับเจ็ดเจ็ดหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็คือได้โค้ดได้อะไรลดไปก็คือรับรองว่าสวยแล้วก็สบายกระเป๋าแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยถ้าอันแรกนะคะก็คือแชมพูกับครีมนวดที่มาในลักษณะของบาร์แบบนี้เป็นของแบรนด์โฟมี่นะ ตอนที่ได้มาแกะกล่องพัสดุแล้วก็แบบเฮ้ยหอมไปไหนน้องหอมมาก ก็คือยังไม่ได้แกะออกจากกล่องเล็กแต่ว่าห้องอะทั้งห้องคือหอมไปด้วยกลิ่นน้องคนนี้แล้วก็จะเป็นกลิ่นแบบธรรมชาติมีความแบบมะพร้าวมะพร้าวนิดนึงอะไรเงี้ย วิธีใช้น้องคนนี้ก็คือเอาน้องใส่น้ำแล้วก็ถูบนมือให้เกิดฟองแล้วก็ฟองเนี่ยไปสระผมได้เลย หรือเราจะเอาอันเนี้ยตอนที่มันเริ่มแบบมีฟองบนบนบาร์แล้วอะก็คือเอาไปสามารถไปถูผมได้เลยเช่นเดียวกัน ก็รู้สึกว่าเฮ้ยเป็นอะไรที่แปลกใหม่สนุกในการได้ลองนะคะ ต่อมาลงครีมนวดก็คือทำเหมือนสระผมเลย แต่ว่าส่วนมากเราจะไม่ค่อยลงครีมนวดช่วงตรงโคนผมใช่ไหมเราก็จะลงปลายผมเน้นตรงปลายผมเยอะหน่อย วิธีใช้ก็คือเอาน้ำใส่แล้วก็ถูมันก็จะเกิดแบบเป็นฟองออกมาก็คือเอามาลงตรงปลายผมได้เลย เออใช่แล้วผมมันก็โอเคมากนะรู้สึกว่าสุขภาพดีใช้ได้เลย ใช้เสร็จเขาก็จะมีตัวแขวนใช่ไหมเราสามารถไปแขวนเก็บในห้องน้ำได้เลยแล้ว ด้วยความที่สีเขาคล้ายกันมากเขาจะมีเป็นแท็กมาให้อะตรงตัวแขวนให้เราแยกได้ว่าเฮ้ยอันไหนแชมพูอันไหนครีมนวดเพราะว่ามันจะได้แบบไม่งงอะไรเงี้ยนะทุกคน เห็นน้องมาเป็นก้อนเป็นบาร์แบบนี้เนี่ยเขาไม่ใช่สบู่นะเขาคือ syndet ซึ่งมันจะมีค่า พี เอช ใช้กับผมกับผิวกับตัวเราคือโอเคมากๆ แบบใช้แล้วแบบมันไม่ได้แบบสากหยาบกระด้างอะไรเงี้ยผมวันนี้นะทุกคนก็คือสระด้วยน้องคนนี้เลยเฮ้ยมันก็ทำให้ผมเราก็โอเคมากๆเลยนะ มันตอนแรกก็คิดว่ามันจะโอเคหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าเฮ้ยน้องผมยังสวย อันนี้ก็คือใช้แค่แชมพูกับครีมนวดนะไม่ได้บำรุงอะไรเพิ่มเลยโฟมี่นะคะเป็นแบรนด์ของเยอรมันที่นำเข้าโดย Make My Day Make My Day เนี่ยถ้าหลายคนจะรู้จัก Invisi Bubble นะก็คือเขานำเข้าตัวหนังยางที่ใช้รัดผมตัวนั้นด้วย ก็คือนำเข้าตัวนี้ด้วยเช่นเดียวกัน แบรนด์โฟมี่เขาก็มีคติว่า non plastic ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือเป็นแบรนด์ที่รักโลกมากทุกคน packaging ต่างๆ อันนี้ก็คือเป็นกระดาษ ตัวที่เป็นที่คาดอันนี้ก็คือเป็นผ้าทุกคน ก็มันจะมี สอง สูตรนะคะ สูตรที่สำหรับผมที่แห้งเสียทำสีสีชมพู แล้วก็อันนี้สำหรับผมธรรมดา เป็นสูตรที่วีคัสนะ อันนี้บีบีเลือกใช้เพราะว่าเราอะทำสีใช่ไหมก็รู้สึกว่าอันนี้มันช่วยฟื้นบำรุงแล้วก็แบบทำให้ผมมันแข็งแรงนุ่มสลวยได้มากกว่าตัวสีฟ้านะคะ ก็ใครอยากลองเดี๋ยวบีบีใส่ลิงก์ไว้ให้ใน description box นะ ก็ไปกดตามกันได้ product รักโลกอีกอันหนึ่งที่เราได้ลองจ้า item ต่อมาเป็นผ้าเช็ดผมแห้งเร็ว อันนี้ก็คือ love มาก อันนี้เป็นของแบรนด์ Dog and Bay ของประเทศอังกฤษนะคะ มีโลโก้ปักตรงนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นผืนทรงเหมือนแบบเป็นแบบเนี้ย เพื่อจะห่อผมเราได้ อันนี้ก็คือผลิตจากเส้นใยสังเคราะห์จากวัสดุรีไซเคิล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ก็คือรักโลกอีกแล้วทุกคน อันนี้ดีมาก มันไม่ได้แบบหยาบหรือกระด้างนะ มันก็ค่อนข้างนุ่ม แล้วก็ทนทานด้วยนะสำหรับเรา ก็มันก็ซับทำให้หัวมันไม่แบบเหม็นอับไม่อะไรอย่างเงี้ย ก็ไปตำกันได้ ต่อมานะคะ เป็นหวีของแบรนด์ iCool นะ อันนี้เป็นหวีที่วีรู้สึกว่าฟังก์ชันได้ ความสวยก็คือเลิศเป็นสี rose gold สุดหรูหรานะทุกคน ด้านห่างเนี่ยจะใช้หวีได้ทั้งตอนผมเปียกแล้วก็ตอนผมแห้งนะคะ เดี๋ยวหวีโชว์ นี่ เลิศมากนะทุกคน แล้วก็ฝั่งนี้จะเห็นว่าเขาเป็นแบบเนี่ยเป็น double เห็นไหมมีเป็นซี่ๆแบบว่าสองชั้น อันเนี้ยก็คือเอาไว้ยกโคนผม เอาไว้ยีผม ก็คือเราพกหนึ่งอันจบในสองอย่างค่ะ ต่อมาเป็นกางเกงในแบรนด์พินพี่ มันไม่ใช่กางเกงในธรรมดาทุกคน เป็นกางเกงในที่เราสามารถใส่แทนผ้าอนามัยได้เลย ส่วนมากเนี่ยบีบีจะชอบใส่เวลาที่เราอยู่บ้าน เพราะว่ามันสะดวกแล้วก็ใส่สบายกว่าการที่เราใส่ผ้าอนามัยนะ เพราะว่ามันเป็นผ้าใช่ปะทุกคน มันก็จะค่อนข้างแบบระบายอากาศต่างๆได้ดี อ่ะให้ดูหน้าตาน้องเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือน้องเป็นกางเกงในสีดำ ซึ่งดูแบบเฮ้ยเหมือนกางเกงในธรรมดา แต่ไม่ธรรมดาจ้ะทุกคน คือข้างในเนี่ยเขาก็จะเหมือนบุเป็นแผ่นรองประจำเดือนของเรานะ มันก็จะยาวสุดมาถึงขอบกางเกงในด้านหลังเลย คือที่ชอบมากเพราะว่าเนี่ยมันมีแบบที่ซึมซับแบบใหญ่มาก ไม่ต้องกลัวว่าแบบเอ้ยใส่แล้วมันจะเลอะเหมือนเวลาเราใส่ผ้าอนามัยอะไรเงี้ยใช่ป่ะทุกคน อันนี้เวลาอยู่บ้านก็คือสมมติว่าเราจะเปลี่ยนตัวใหม่เราก็เอาน้องคนนี้ถอดแล้วก็ไปเปิดน้ำผ่านให้ให้มันผ่านจากด้านหลังเนี่ยให้มันเหมือนแบบล้างประจำเดือนออกไป แล้วก็เหมือนรอเอาไปซักรวมกับเสื้อผ้าก็คือใส่เครื่องได้เลยนะคะบีบีมองว่าถ้าอยู่บ้านแล้วเราใช้อันเนี้ยบ่อยหน่อย มันก็เหมือนช่วยลดขยะที่เกิดจากผ้าอนามัยอ่ะ อันนี้เป็นอีกอันที่เรารู้สึกว่าเออใส่สบายแล้วก็มันก็ work จริงๆนะ มันแบบรักโลกแต่มันก็รักตัวเองด้วยไม่ได้แบบลำบากจนจะทำให้เรารู้สึกว่ามันเปลี่ยนชีวิตประจำวันเรา ใครอยากลองก็ไปดูได้เดี๋ยวทิ้งอินสตาแกรมไว้ให้ค่ะ อันนี้เป็น collagen booster นะคะ ก็ตอนแรกแบรนด์ส่งมาให้กิน แล้วก็เราก็เออไม่เคยกินคอลลาเจนเลยในชีวิตนี้ เพราะปกติจะไม่ค่อยชอบกินอาหารเสริม นี่ก็เลยลองกินดู ก็ปรากฏว่าชอบจ้ะทุกคน เราก็เป็นคนแบบผิวแห้งแล้วคือด้วยด้วยความที่เราก็อายุเยอะแล้วอะคือปีนี้เบบีกำลังจะ สามสิบสองแล้วทุกคิดว่าเออควรจะหันมากินอะไรที่มันดูแลผิวได้แล้ว ปกติก็จะคือเน้นทาครีม แล้วก็มีวินัยการทาครีมใช่ไหมพอลองกินตัวเนี้ยไป กินไปประมาณ ห้า วันมั้งทุกคน ก็คือรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมผิวที่ปกติอะเป็นคนผิวแห้งมันเป็นขุยๆนิดๆก็คือไม่เป็นแล้วคือเราอะพออยู่บ้านก็คือมีความหดหู่ใช่ปะบางวันก็ทาครีมบางวันก็ไม่ทาครีมหมายถึงว่าครีมที่ตัวนะแต่ครีมที่หน้าคือทาทุกคืนเอ้ยแล้วทำไมผิวมันดีขึ้นก็เลยมาสังเกตว่าอ๋อเราไปลองกินอันนี้แล้วนี่ก็คือไม่ได้ให้เขาส่งมาให้เพิ่มแล้วเราชอบจัดก็คือไปสั่งมาเลยทุกคนไปสั่งมาอีกสี่กล่องแล้วก็ได้แถมถุงผ้าด้วยใน Shopee อะไรเงี้ยเล่านิดนึงอันนี้ทำมาจากสารสกัดจากพืชนะคะเป็นคอลลาเจนที่เป็น plant based นะทั้งหมด สามสิบสาม ชนิดนะมันจะช่วยเรื่องแบบริ้วรอยหรือว่าแบบผิวที่ขาดน้ำต่างๆอะไรเงี้ยซึ่งเป็นปัญหาที่เราเองด้วยอายุเท่านี้มันก็จะเริ่มมาแล้วไงแบบว่าความผิวแห้งต่างๆนะอันนี้ก็คือดีมากทุกคนอยากให้ไปลองกินกันมันกินง่ายอ่ะมีคนเคยบอกว่ากินคอลลาเจนที่เป็นแบบจากสัตว์อ่ะมันจะมีกลิ่นคาวมีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าเราไม่เคยกินแต่ก็ฟังเขามาอีกทีแต่ว่าอันเนี้ยคือสำหรับเราแล้วว่ามันกินง่ายแล้วก็อร่อยกินทุกเช้า ก่อนกินข้าวนะคะให้มันแบบดูดซึมไปพัฒนาผิวเราไป boost คอลลาเจนเราจะได้ไม่เหี่ยวไม่โทรมไม่เฉาไม่เหนื่อยไปกับข่าวการเมืองทุกวันนี้นะคนก็ดูแลตัวเองนะคะต่อไปนะคะจะเป็นหมวดของ skincare ซึ่งแบรนด์ทุกแบรนด์ที่เอามาวันนี้เป็นของเกาหลีผิวเราส่วนตัวเนี่ยเข้ากับแบรนด์เกาหลีได้ค่อนข้างดีก็คือไม่แพ้แล้วก็ชอบกลิ่นชอบ packaging ชอบราคาคือเรียกว่า I love Korea แบบขั้นสุดอะทุกคนสภาพผิววีจะเป็นคนผิวผสมละกันเป็นคนแบบแห้งแต่ว่า T-zone ก็ค่อนข้างมันอะไรเงี้ยเป็นสิวบ้างแต่ว่าไม่เยอะจะเป็นช่วงตรงนี้นะคะใครที่ผิวประมาณเดียวกันก็สามารถดูได้เลยเราปีนี้ก็คือจะ สามสิบสอง แล้วเพราะฉะนั้นก็คือ skincare อัดเข้าไปบำรุงเข้าไป skincare ดีแล้วอีกอย่างที่ทุกคนห้ามลืมก็คือวินัยนะเอามาแชร์วันนี้เอาไปทาแล้วก็อย่าซื้อกลับมาตุนไว้ในตู้นะซื้อแล้วก็เอามาใช้บนหน้าของเราเหนื่อยแค่ไหนก็ลากตัวเองขึ้นมาทา skincare ทุกคนมันจะได้ไม่เหี่ยวนะจ๊ะมาถึงตัวแรกกันเลยเป็นแบรนด์ที่น่าจะเป็นแบรนด์ที่เพิ่งเข้ามาในไทยไม่นานนะคะก็คือแบรนด์ Huxley นะหรือว่าถ้าออกเสียงผิดทุกคนก็มาแก้เราด้วยละกันอันนี้ก็คือจะเป็นตัว Sleep Mask นะคะเป็น Good Night Sleep Mask นะอันนี้กลิ่นดีมากมากมากทุกคนแล้วก็ packaging ก็คือสามารถเอามาเป็นของแต่งบ้านได้เพราะว่าเรียบหรูโก้เก๋มินิมอลขั้นสุดเนื้อเขาก็จะเป็นเนื้อแบบคือถ้าเกิดใครเคยใช้ตัว Sleeping Mask ของ laneige อะคืออันเนี้ยคล้ายๆกันมันจะมีความเจลลี่เจลลี่ ทาแล้วแบบเบาๆ แต่ว่าซึมดีนะคะ หอม หอมแบบมีความผู้ดีมินิมอลอะทุกคน แบบมันเป็นความรู้สึกแบบทาแล้วผ่อนคลายสบาย มีความหวานนิดๆ แต่ว่าไม่ fruity เลย แล้วก็เอาเป็นว่าขอให้นิยามตัวนี้ว่ากลิ่นแบบผู้ดีมินิมอลละกัน มันค่อนข้างชุ่มชื้นดีมาก ก็คือตื่นเช้ามาทาไปหน้าก็ยังค่อนข้างชุ่มชื้นนะคะ ตัวนี้ก็คือมีส่วนผสมของแคคตัสกับ hyaluronic นะ ก็จะช่วยเรื่องปลอบประโลมผิวให้ความชุ่มชื้นแล้วก็ช่วยเรื่องลดลดรอยริ้วรอยแห่งวัยต่างๆด้วย ก็คือราคาไม่แรงทุกคน อันนี้น่าจะได้มาตอนโปรโมชั่น หกหก มั้ง ก็คือดีมากทุกคนไปลองดูกันได้นะ เดี๋ยวกำลังจะแปดแปดแล้วก็ไปจัด แล้วก็บี่บี๊ไม่ได้ซื้อตัวนี้มาตัวเดียวคือจัดมาหลายตัวเหมือนกัน แต่ว่าลองใช้ตัวนี้ตัวแรกนะคะ ก็เลยเอามารีวิวให้ก่อนว่าน้องคนเนี้ยราคาดี น่าโดน กลิ่นดี แล้วก็ใครชอบแต่งบ้าน packaging เขาสวย เอาไปแต่งบ้านต่อได้ค่ะ ต่อมาเป็นคุณสองคนนี้นะคะ วันนี้จะขอพูดไปเป็นแบรนด์แบรนด์นะ เพราะว่าส่วนมากเวลาใช้เราจะใช้แบบสองตัวของในแบรนด์เดียวกันคู่กัน เพราะว่าเวลาทากลิ่นมันจะได้ไม่ตีกันตลบอบอวนนะ ส่วนมากบี่บี๊จะใช้พวก skincare สมมติว่าคืนนี้ใช้อันนี้ก็คือจะใช้ตัวนี้กับตัวนี้อะไรแบบเนี้ย ตัวที่เบาหน่อยกับตัวที่หนักคู่กัน จะไม่ได้แบบใช้ผสมข้ามแบรนด์อะไรเงี้ย แล้วเราก็จะเปลี่ยน skincare ให้มันหมุนเวียนให้มันรู้สึกว่าไม่ได้ใช้ตัวเดิมซ้ำๆนะ เพราะเรารู้สึกว่าการหมุนเวียนมันดีกับผิวมากกว่านะคะ ทุกคนก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัว ก็ตัวนี้นะเป็นของ innisfree นะคะ เป็นแอมพูซึ่งแอมพูจะแตกต่างกับตัวเซรั่มคือมันจะมีความเข้มข้นมากกว่า ตัวนี้เป็น black tea ซึ่งมันจะค่อนข้างเหมาะกับการแบบฟื้นฟูผิว แล้วก็ช่วยเรื่องแบบรูขุมขนความชุ่มชื้นต่างๆ คือตอบโจทย์มากทุกคน เหมาะกับคนที่อายุ ยี่สิบห้า ขึ้นไปละกัน เรารู้สึกว่ามันค่อนข้างเข้มข้น แล้วก็กลิ่นจะค่อนข้างผู้ใหญ่ แต่ว่าวันที่เหนื่อยๆ วันที่ล้าๆอะไรเงี้ยมาทานก็คือดีมาก อันนี้เป็นสารสกัดจากชาเขียวสีดำนะ จากเกาะเชจูนะทุกคน ก็เนื้อเขาจะค่อนข้างเหมือนกับเข้มข้นอะแล้วก็จะช่วยเรื่องแบบการกระชับผิวอะไรอย่างนี้ด้วย กลิ่นมันก็จะมีความ herbal มีความแบบเป็นสายแบบ innisfree อะทุกคนมันจะมีความผู้ใหญ่มีความ relaxing แล้วก็มีความธรรมชาตินะคะ อันนี้ก็คือดีมาก ส่วนมากทาตัวนี้เสร็จพอให้เขาแบบแห้งให้เขาแบบเหมือนซึมเข้าผิวใช่ไหม เราก็จะมาใช้ตัวนี้ต่อ อันนี้เป็นครีมนะคะของ innisfree เป็นรุ่นเดียวกันเหมือนกัน คืออันนี้เขาจะเคลมว่ามันช่วยล็อกความชุ่มชื้น ปึ้งเข้าหน้าแบบว่าข้ามคืนไปเลยอะไรเงี้ย ส่วนผสมก็คือชาเขียวสีดำ เรารู้สึกว่าถ้าใช้ตัวนี้ตัวเดียวอ่ะ มันก็ตื่นมาก็รู้สึกหน้าเออก็โอเคชุ่มชื้นดี แต่แบบถ้าทาอันนี้ไปก่อน แล้วโบกทับด้วยอันเนี้ยตอนเช้าจะรู้สึกว่าหน้าฟู มาก แล้วก็มันทั้ง firm ทั้งนุ่มอะอายุเยอะแล้วนะบี่บีคิดว่าสอง สองอันเนี้ยน่าจะจัดคู่กันไปเลย ยังอยู่ที่แบรนด์ innisfree นะคะ อันนี้ก็เป็น innisfree Green Tea Seed Serum นะ เป็นตัวใหม่ของเขา อันนี้จะช่วยเรื่องแบบให้ผิวแข็งแรง แล้วก็ช่วยเรื่องความชุ่มชื้นนะคะ บี่บีเองไม่ได้มีปัญหาผิวหนักมากๆ แต่ว่าเราเนี่ยต้องป้องกันริ้วรอยของวัยนะ เพราะฉะนั้นการเสริมโครงสร้างผิวให้แข็งแรง การให้ความชุ่มชื้นมันก็จะช่วยชะลอการเหี่ยวของผิวเราได้ดีนะ ตัวเนี้ยกลิ่นดี กลิ่นแบบ signature ของ innisfree ทุกคน แบบเป็นกลิ่นชาเขียวที่ชอบอะมันจะกลิ่นเบาๆ สบายๆ เหมือนแบบว่าเรานอนอยู่กลางแบบว่าทุ่งหญ้าสีเขียวอะไรประมาณเนี้ย เนื้อเขาก็จะเป็นแบบเนี่ยซึมไวมากทุกคนทาไปละซึมไปละ อันนี้ก็เป็นสารสกัดจากชาเขียวที่เกาะเชจูนะคะ เขาบอกว่าคนเป็นสิวก็ใช้ได้นะ มันไม่ได้แบบทำให้อุดตันหรืออะไรนี้เพิ่ม เป็นอีกตัวที่บีบีว่าเฮ้ยกลิ่นดี แล้วยิ่งช่วงนี้เครียดๆอะทุกคน ไปเสริมความแข็งแรงผิวดีกว่า เพราะว่าหลายวันที่ผ่านมาเราก็อาจจะแบบหน้าหน้าบึ้งหน้าตึงแบบว่าผิวย่นผิวเหี่ยวไม่รู้ตัวนะ เพราะฉะนั้นอันนี้เสริมความแข็งแรงผิวและความชุ่มชื้นค่ะ เปลี่ยนแบรนด์กันบ้างนะคะ อันนี้เป็น It's Skin นะคะ เป็นตัวที่ช่วยกระชับรูขุมขนนะ อันนี้จะบอกว่ากลิ่นดีเช่นเดิม คือเป็นโรคชอบ skincare เกาหลี แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ค่อนข้างจะแพ้พวกน้ำหอมก็อาจจะต้องเช็คนิดนึง ลองซื้อขวดเล็กๆมาใช้ก่อนว่าเราใช้ได้ไหม แต่เราเป็นพวกแบบชนะน้ำหอมทุกอย่าง <laughs> ก็คือสามารถใช้ได้ เนื้อเขาก็จะมีความเข้มข้นนี่ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นเซรั่ม ซึมไวเช่นเดียวกันนะ แล้วเรารู้สึกว่าอันเนี้ยใช้ไปแล้วหน้ามันตึงขึ้นนะอาจจะเป็นเพราะว่าที่เขาเคลมว่ามันกระชับรูขุมขนนะมันก็ช่วยทำให้หน้ามัน firm หรือตึงขึ้น อันนี้คือคิดเอง แต่ว่ารู้สึกได้นะว่าแบบเออ มันช่วยเรื่องแบบรูขุมขนได้ดีจริงๆ อันนี้ไม่ได้เอามารีวิวเป็นครั้งแรกนะบีบีเคยเอามาทำไปแล้วในคลิป ถ้าเกิดใครอยากดู skincare อื่นๆ ที่เราใช้ก่อนหน้านี้เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้วยทางการ์ดแล้วก็ทาง description box นะคะ สามารถไปดูได้ วันนี้ก็จะค่อนข้างเอามาตัวใหม่ๆ ที่ได้ลองใช้จากต้นปีที่ผ่านมานะ อันนี้ใครมีปัญหารูขุมขนกว้างไปโดนได้กลิ่นดี หอมแบบสดชื่น อันนี้จะมีความกลิ่นแรงกว่าตัวชาเขียวนิดนึง แต่ว่าก็ยังมีความอยู่ในทุ่งหญ้าได้เบาๆนะคะ laneige นะคะ อันนี้เป็นแบรนด์ที่เรา love มากตั้งแต่ cushion วันนี้ก็ใช้ cushion laneige แล้วก็ skincare ก็รู้สึกว่าใช้มาตั้งแต่สาวๆนะคะ จนถึงแก่ปัจจุบันนี้ก็ยัง love อยู่ ขอเริ่มที่ตัวนี้ อันนี้เป็น water sleeping mask แต่ว่าพิเศษกว่าปกติ คือปกติทุกคนจะคุ้นเคยกับตัวฟ้าใช่ไหม แต่วันนี้เราขอพูดถึงตัวสีม่วง อันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามันเพิ่มความชุ่มชื้นแล้วก็ดีกลิ่นดีสบายนะคะ อันนี้ต่างกับตัวฟ้าตรงที่ว่าเขาจะเป็นกลิ่นลาเวนเดอร์ ก็คือเรารู้สึกว่าทาแล้วมันแบบผ่อนคลายอะทำให้รู้สึกว่าเออนอนหลับดีอะไรประมาณเนี้ย เนื้อเขาจะแบบมีความแบบเด้งดึง มีความแบบเนี่ยมันจะเป็นเจลเจลหน่อยอะทุกคน ทาแล้วก็ซึมลงผิวได้ค่อนข้างดีเลยนะ เรื่องความชุ่มชื้นก็คือตัวเนี้ยช่วยมากๆ กลิ่นก็คือดีทุกคน ถ้าวันไหนรู้สึกว่าตัวนี้ทาแล้วยังไม่พอบีบีจะเพิ่มตัวนี้เข้าไป ตัวเนี้ยเป็น sleeping mask เหมือนกัน แต่ว่ามันจะเป็น time freeze firming sleeping mask ก็คือตามชื่อเลย มันทำให้ firm แล้วก็ freeze เวลาไว้ก็คือหยุดเวลา หยุดเวลาของผิวหน้าไม่ให้ฉันแก่ไปมากกว่านี้อะไรเงี้ย ตัวเนี้ยจะบอกว่าไม่ใช่สิ่งใหม่นะคะ ไม่ใช่ skincare ที่ใหม่สำหรับคลิปนี้ แต่มันดีจนรู้สึกว่าขอพูดถึงเขาทุกคลิปเลยละกัน แล้วก็ตัวเนี้ยมันช่วย firm ช่วยกระชับ แล้วก็ใช้ได้ทุกสภาพผิวตามที่เขาบอกนะ แต่ว่าสำหรับเราอะเรารู้สึกว่ามันก็มีน้ำหอมมา ถ้าเกิดใครรู้สึกว่าเอออยากลองก็ไปลอง ไม่รู้จะมีขนาดเป็นแบบ travel size อะไรเงี้ยลองก่อน ถ้าไม่แพ้น้ำหอมตัวนี้สำหรับคนที่อายุ สามสิบ หรือ ยี่สิบแปด อะไรเงี้ยขึ้นไปแล้วว่ามันควรโดนควรตำสุดๆ แล้วก็เนี่ยเห็นปะเนื้อนี่คือใช้ไปแล้ว อันเนี้ยหมดน่าจะกระปุกที่ สี่ ที่ห้าแล้วมั้ง มันกลับมาเด้งคืนมาที่เดิม ปกติก็คือจะเป็นไม้พายตักน้องขึ้นมา แต่วันนี้จะขอใช้นิ้วเลยละกัน เนี่ยเนื้อมันแน่นตึบๆมากอะทุกคน เวลาทาเขาบอกว่ามันช่วย firm หน้าเราอะระหว่างที่เรานอนใช่ปะก็คือตื่นมาหน้าตึง หน้ารู้สึกแบบ <laughs> เหมือนไปลิฟต์หน้าอะไรประมาณเนี้ย ก็เป็นอีกตัวที่รู้สึกว่าเออควรไปโดนนะ กลิ่นก็คือแบบสบายๆอะสไตล์ Laneige โอเค ทาแล้วก็ไม่ได้ตีกับตัว Water Sleeping Mask ก็คือทาคู่กันได้เลย แบรนด์สุดท้ายกันแล้วชาชา ก็คือของแบรนด์ Mille นะคะ อันนี้ก็คือเดี๋ยวจะไล่ตัวที่ใช้ก่อน ส่วนมากวีจะลงตัวนี้ก่อนก็คือตัว Booster Serum นะ จะมีส่วนผสมของโสม ถั่งเช่า ทับทิม แล้วก็กุหลาบบัลแกเรีย จะมีตัวอื่นอีกเพราะเขาบอกมีสมุนไพรทั้งหมด หก ชนิดที่เป็นตัวหลักของเขา จะช่วยเรื่องความชุ่มชื้น ช่วยเรื่องการแบบเหมือนกับไหลเวียนของโลหิตต่างๆ อะไรเงี้ยให้ดีขึ้น ตัวนี้ก็คือช่วยเรื่องลบเลือนริ้วรอยแล้วทำให้ผิวเรียบเนียนด้วย อันนี้ก็คือเป็น Booster Serum เนื้อมันก็จะใสๆเบาๆหน่อยนะคะ ใช้ง่ายกลิ่นก็คือจะมีความกุหลาบ มีความทับทิม เป็นแบบกลิ่นเบาๆ มีความดอกไม้ผลไม้อะไรเงี้ยทุกคน นี่เนื้อน้องเป็นแบบนี้ อันนี้ซึมไวมากทุกคน ลงผิวไปเลย มันไม่ใช่ลงผิวแบบหายนะ แต่มันเป็นการลงผิวที่รู้สึกว่า เออ มันเข้าไปชุ่มชื้นอยู่ข้างในอะไรเงี้ย ตัวนี้ก็พอลงเสร็จใช่ไหมคะ บีบีก็จะลงอีกตัวหนึ่งต่อ ซึ่งของแบรนด์เดียวกัน อ่ะ อันนี้ต่อมานะคะ อันนี้เป็น Booster Essence นะ ตัวเนี้ยกลิ่นจะไม่เหมือนกับตัวเมื่อกี้ มันจะมีความแบบโสมแบบชัดเจน แล้วก็ความพิเศษก็คือ เดี๋ยวจะปั๊มให้ดู เนี่ย เนื้อน้องแน่นมาก แล้วก็คือแบบเวลาอย่างเงี้ย เห็นป่ะทุกคน มันมีความตึบมากอะทุกคน คือเวลาทาตัวเนี้ยก็คือจะรู้สึกว่าใช้ด้วยกันตื่นมาหน้ามันก็จะฟูตึงดีกว่า เขาก็บอกว่าอันเนี้ยช่วยเรื่องแบบริ้วรอยสุดๆ แล้วก็ช่วยเรื่องความชุ่มชื้นต่างๆ แล้วก็ระบบไหลเวียนโลหิตอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือช่วยได้มากๆนะคะ กลิ่นอันนี้จะค่อนข้างมีความแบบสมุนไพร เกาหลีสมุนไพรจีนอะไรเงี้ยทุกคนหอมแบบมีอายุขึ้นมาอีกนิดนึง แต่ว่าคุณภาพอะเราลองใช้มาสักพักใหญ่ ๆ แล้วก็รู้สึกว่าเออใช้ได้ รู้สึกว่ามันทำให้หน้ามันเด้งหน้ามันแบบเด็กขึ้นอะไรเงี้ย เราว่าเป็นอีกตัวที่ recommend ให้โดนสำหรับคนที่อายุอาจจะแบบ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ รีบจัดอัดเข้าไปก่อนนะ เดี๋ยวมันเหี่ยวแล้วมันแก้ยากค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับ skincare แล้วก็ haircare แล้วก็ของใช้แบบผู้หญิงผู้หญิงที่บี่บีเอามาฝากวันนี้ก็หวังว่ามันจะเป็น item ที่เพื่อนๆ ได้ลองได้ใช้นะ เพราะว่าดีจริง skincare no spon นะทุกคนก็คือเลือกมาแบบอันที่ใช้มาระยะหนึ่งใหญ่ ๆ แล้วชอบนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันก็รักษาสุขภาพจิตสุขภาพใจกันด้วยนะ แล้วก็ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็แชร์ด้วยนะคะ ชอบตัวไหนหรือใครใช้ตัวไหนหรืออยู่ หรือใครเคยไปโดนอะไรที่เราป้ายยาไว้แล้วคอมเมนต์คุยกันข้างใต้นะ จะได้มีกำลังใจส่งกำลังใจให้ซึ่งกันและกันส่งพลังบวก ส่งความรักส่ง อะไรดีอะส่งความสนุกสนานไปให้ทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็ไปแล้ว love you แล้วก็ product ทุกอย่างเดี๋ยวใส่ให้ข้างใต้นะคะ บ๊ายบาย